นุ่น วรนุช ควงคู่สามี ต๊อด ปิติ เคียงข้างกันตลอด ใส่ชุดนี้หวานละมุนหน้าเด็กมาก นุ่น วรนุช ควงคู่สามี ต๊อด ปิติ ร่วมงานแต่ง บัว บงกชทิพย์ นอกจากจะโฟกัสความหวานแล้ว หลายคนชมเปาะหน้าเด็กมาก คู่สามีภรรยาที่หวานน้อยแต่หวานยกให้คู่นี้ของนางเอกสาวนุ่น วรนุช ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ที่แม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่กันสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าความสวีทนั้นไม่มีแผ่วไม่มีตก เพราะไม่ว่าจะวันสำคัญของใครหรือวันพิเศษต่างๆ บอกเลยว่านุ่นต๊อดไม่มีขาดตกบกพร่องจริงๆ ล่าสุดนุ่น วรนุช ควงสามีสุดที่รัก ต๊อด ปิติ ร่วมงานแต่งของบัวบงกชทิพย์ ภิรมย์ภักดี ลูกสาวสุดที่รักของ จุ๊บ วุฒินันท์ ภิรมย์ภักดี หลายคนนอกจากจะโฟกัสไปที่ความสวยของเจ้าสาวและความหล่อของเจ้าบ่าวแล้ว แฟนๆ ยังโฟกัสไปที่ความน่ารักของคู่นุ่นต๊อดที่เคียงข้างกันตลอด และอีกหนึ่งจุดโฟกัสที่หลายคนไม่อาจละสายตาไปได้เลยนั่นคือ ความสวยและหน้าเด็กของนุ่น วรนุช ที่สวมชุดเดรสสีชมพูหวานเปิดไหล่เบาๆ แต่งหน้าอ่อนๆ บอกเลยว่าลุคนี้ละมุนมากๆ